สวัสดีครับ ได้มีดช่างอ่ำมาใหม่ 2 เล่มนะครับผม เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ส่วนเรื่องราคากับเรื่องทดสอบเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับผม พอดีเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวผม stop วิดีโอนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ คือแกะดูไปพร้อมๆกันนะครับ อยากให้ดู ว่างานช่างอ่ำแกะมาปุ๊บเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม แกะเสร็จแล้วนะครับผม คือเห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จะได้ว่าไม่ เขาเรียกไม่อะไรนะ ไม่เข้าข้างช่าง แล้วก็ไม่เฟกไม่ คือสวยมากนะครับ ต้องบอกงี้นะ ครับ เหล็ก GO5 นะครับผม เรื่องสเปคเหล็กเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวผม ค่อยว่ากันนะครับ วันนี้มาดูความสวยของมีดก่อน สวยมากนะครับ บอกเลย นะครับ ไม่ผิดหวังนะ งานช่างอ่ำนะครับ รอนานประมาณ 3 เดือนนะครับ แต่ว่า คุ้มค่าแก่การรอคอยนะครับ เนื่องด้วยช่างเนี่ยป่วยด้วย แล้วก็มีลูกเล็กด้วยนะครับ ไม้อะไรผมไม่เคยถามช่างนะ ไม่เคยระบุไม้นะครับ และช่างก็ไม่เคย ส่งมาให้ confirm นะครับ คือเชื่อใจในงานช่างนะครับ ซึ่งออกมาก็ไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ เหล็ก GO5 เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าช่างได้ทดสอบไหม แต่เหมือนกับมีรอยนิดๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ดูไม้นะครับ ผมเดาว่าเป็นประดู่นะครับ เหมือนกับประดู่ลายเสืออะไรประมาณนี้นะครับ ย้ำหมุดฟูลแท้งนะครับ GO5 นะครับ เนียนสนิทเต็มนะครับผม ตรงสันเอาไว้กระแทกได้นะครับ งานช่างอ่ำนานนะครับ ผมเลยสั่ง2เล่มพร้อมกันเลยนะครับผม โคตรสวยอะ่ะ ก่อนหน้านี้ผมมี เดี๋ยวผมเอาเล่มเก่าที่ผมมีมาให้เพื่อนดูนะ เดี๋ยวผมเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ดูความหนา นะครับ ที่ความยาวก่อนนะ เล่มเล็กนะครับ ส่วนของคมนะครับ ประมาณ 4 นิ้ว จริงๆ ถ้าดูเนี่ยก็เกือบ 5 นิ้วนะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ แต่มาจนถึงกาดเนี่ยนะครับ ประมาณ 6 นิ้วนะครับ ด้าม 5 นิ้วนะครับ เล่มใหญ่นะครับ 11 นิ้ว ครึ่งนะครับผม ส่วนตัวด้ามจนถึงสันโคนด้ามเขาเรียกว่าอะไร ผมก็เรียกไม่ถูกกันนะ ที่เป็นเหล็กนะครับ 6 นิ้วนะครับ 11 นิ้ว นี่ประมาณ 5 นิ้ว 6 นิ้วนะครับ ความหนาน่าจะ 6 มิล 6.3 นะครับ หนามากนะครับ ปลายก็ประมาณ 5 มิลนะครับ ส่วนเล่มเล็กนะครับ เบาวิวเลยครับ 5 มิลนะครับ ปลายก็ 3 มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาเล่มอื่นให้ดูของช่างอ่ำที่เคยมีนะครับ เอามาเทียบกันดูนะครับผม แล้วเดี๋ยววันนี้ไม่ทดสอบไม่อะไรนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดเก็บแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ งานช่างอ่ำที่เคยมีเล่มนี้ทดสอบหลายครั้งแล้วนะครับ ให้ดูทรงใบเผื่อคนชอบเลือกและจะสั่งช่างนะครับ ผมว่ามันก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ความแตกต่างอยู่ที่ดีไซน์ตรงนี้นะครับ การออกแบบของช่างนะครับ แต่เล่มนี้ กาด ทองเหลืองแบบนี้ไม่มี แต่ใช้ตรงตัวนี้เป็นกาดแทนก็โอเคนะครับ ป้องกันได้เลยแหละนะครับเนี่ยดีไซน์แบบนี้ผมชอบนะครับ มันป้องกันคมนะครับ ผมชอบช่างที่ออกแบบมาประมาณนี้อย่างเงี้ยนะครับ ถามผมนะผมกลัวนะครับ กลัวว่ามือจะหลุดไปโดนนะครับ เล่มนี้ก็เลยเป็นเล่มที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ก็เก็บไว้นะครับ เพราะงานช่างอ่ำเนี่ยนานกว่าจะได้นะครับ พวกนี้เป็นเหล็กตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ GO5 โทษ 3 เล่ม GO5 เล่มนี้เป็น SUJ2 นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไว้ทดสอบนะครับ เล่มที่ได้มาใหม่นะ เดี๋ยวไว้ทดสอบนะครับ แล้วจะเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวอีกครั้งหนึ่ง วันนี้รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของไปทำงานแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องมีดและขวานนะ รีบเอามาให้ชมก่อนนะครับ แกะดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่ารอนาน <laughs> ร่วม 3 เดือนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ